สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการทำบ่อเกรอะกับบ่อซึม ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการขุดหลุมขึ้นมาอยู่สองหลุมด้วยกันนะครับ หลุมที่เราจะทำการขุดก็ขึ้นอยู่กับขนาดที่ว่าเราจะเอาท่อโบกปูนนะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ลง คือบ่อที่ 1 เราก็จะทำเป็นบ่อเกรอะ แล้วก็บ่อที่ 2 ก็จะทำเป็นบ่อซึม สำหรับท่อโบกปูนที่จะทำการฝังลงไปในหลุม บ่อที่ 1 บ่อเกรอะนะครับ เราก็จะใช้ท่อโบกปูนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรถึงเมตร 20 นะครับ ฝังลงไปก็อยู่ที่ประมาณ 4 บ่อก็น่าจะพอกับการใช้งาน แล้วก็บ่อที่ 2 เป็นบ่อซึม ตัวนี้เราก็จะใช้ท่อโบกปูนที่มีขนาดเดียวกัน หรือว่าเล็กกว่าก็ได้ อยู่ที่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 80 เซนก็ได้นะครับ เมื่อขุดหลุมเสร็จทีนี้ก็จะทำการลงท่อโบกปูน การลงก็อาจจะใช้คนยกลงก็ได้ หรือเราอาจจะใช้เชือกผูกแล้วก็ค่อยๆ ดึงลงก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อลงท่อโบกปูนเสร็จทีนี้เราก็จะทำการต่อท่อที่ออกจากห้องน้ำหรือว่าออกจากชักโครกนะครับ การต่อเราก็อย่าลืมทากาวด้วยนะครับ การทากาวก็จะทาทั้งด้านนอกของท่อแล้วก็ด้านในของข้อต่อ เมื่อทาเสร็จถึงค่อยต่อท่อเข้าไป แล้วก็สำหรับปลายอีกด้านหนึ่งที่อยู่ในบ่อ บ่อที่ 1 ก็คือบ่อเกรอะ ก็จะทำการต่อด้วยสามทางเป็นลักษณะตัวที เมื่อสิ่งปฏิกูลที่ไหลออกมาจากชักโครกมาตามท่อ เขาก็จะมาชนสามทางเป็นลักษณะตัวทีตัวนี้ เขาก็จะตกลงไปที่ก้นบ่อนะครับ แล้วก็เกิดการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์โดยธรรมชาติ เมื่อเกิดการย่อยสลายโดยธรรมชาติ สิ่งที่เป็นกากเขาก็จะตกลงก้นถัง แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำนะครับ เมื่อปริมาณน้ำในถังที่ 1 ที่จะเต็มถังเขาก็จะล้นออกไปถังที่ 2 ก็คือบ่อซึม หลังจากนั้นน้ำที่ถังที่ 2 เขาก็ค่อยๆ ซึมลงดินบริเวณที่ใกล้เคียงนะครับ สำหรับการต่อท่อน้ำล้นจากบ่อที่ 1 ไปยังบ่อที่ 2 เราก็จะทำการตัดเศษท่ออยู่ที่ประมาณ 30-50 เซน แล้วก็ทำการผ่าเป็นลักษณะตะแกรงต่อเข้ากับข้องอ แล้วก็นำข้องอตัวนี้ไปต่อที่ปลายท่อในบ่อที่ 1 นะครับ แล้วก็ให้ปลายท่อของข้องอจุ่มลงไปที่ก้นบ่อ การทำงานของตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะตะแกรงหรือว่าสแตนเนอร์นะครับ เพื่อป้องกันสิ่งปฏิกูลที่ลอยอยู่บนผิวน้ำที่เขาจะไหลล้นออกไปยังบ่อที่ 2 สำหรับขนาดท่อที่ใช้ในการต่อ ไม่ว่าจะเป็นท่อที่ออกมาจากห้องน้ำออกมาจากชักโครก แล้วก็ท่อน้ำล้นจากบ่อที่ 1 ไปยังบ่อที่ 2 ก็จะเป็นขนาดเดียวกัน ก็คือขนาด 4 นิ้ว เมื่อทำการต่อท่อเสร็จนะครับ ทีนี้ก็จะทำการปรับพื้นผิวกลบดินบริเวณรอบบ่อ เมื่อเราทำการปรับพื้นผิวได้ตามขนาดที่ต้องการ ทีนี้ก็จะทำการปิดฝาบ่อ แล้วก็ใช้ปูนโป๊ปิดให้สนิทเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนของฝาบ่อ ก็จะต้องทำการใส่ฝาครอบตัวนี้เอาไว้ทำการเปิดปิด เอาไว้ดูดสิ่งปฏิกูลที่ตกอยู่ใต้ก้นถังที่มีปริมาณมากๆ เราก็สามารถที่จะเปิดออกแล้วก็ดูดไปทิ้งได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เราก็จะต้องมีการต่อท่อระบายอากาศ เป็นลักษณะตัวทีต่อออกจากถังชักโครก หรือว่าต่อออกจากถังบำบัดน้ำเสีย เพื่อป้องกันปัญหาอากาศที่จะไหลย้อนเวลาเรากดชักโครก เขาก็ยังจะช่วยสามารถชำระล้างพวกโถชักโครกได้เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานบพทีม นำทีมโดยหัวหน้าเอกนะครับ แล้วเราก็จะมาพบกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ